สวัสดีชาว Play Together ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มีการอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนั่นเองเนาะก็จะเกี่ยวกับภูเขากับแม่มดนั่นเอง หรือว่าการปรุงน้ำยาเวทมนต์นั่นเองเนาะซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเข้ามาภายในเกมนะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้ามารับของรางวัลที่กระดานประจำวันกันด้วยนะซึ่งของรางวัลคือแบบน่าสนใจมากๆแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะ สมุดภาพวัตถุดิบเวทมนต์เนาะก็เราสามารถนะคะเก็บเห็ดนะคะหลายชนิดเนาะก็อยู่ทั่วทุกแมปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ของรางวัลใหญ่นะคะก็จะเป็นออนเซ็นหม้อเวทมนต์นะคะทุกคนของรางวัลคือแบบน่ารักแล้วก็ตลกเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็กิจกรรมต่อไปยาเวทมนต์นะคะของวันนี้เนาะเราสามารถรับ quest ตาม NPC ได้เนาะก็จะเป็นกิจกรรมรายวันของรางวัลนะคะก็จะเป็น พ่อมดน้อยนะคะทุกคนเป็นเสื้อเนาะคือแบบน่ารักเหมือนกันนะคะทุกคนก็ทำตรงนี้ได้แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกล่องสุ่มหมวกเวทมนต์นะคะแล้วก็สามารถนะคะแลกเหรียญนะคะตาม NPC หรือว่าเก็บเห็ดมาแลกกับน้องแมวดำได้นะคะของรางวัลก็มีอยู่2อย่างนั่นเองเนาะก็เป็นเฟอร์นิเจอร์กับชุด ของตัวละครนั่นเองเนาะก็เฟอร์นิเจอร์นะคะเราก็สามารถสุ่มได้เนาะก็สามารถไปแต่งในบ้านได้นะคะคือแบบมันน่ารักมันเก๋นะคะทุกคนแล้วก็มีไม้กวาดแม่มดนะคะแล้วก็มีที่นั่งเห็ดนะทุกคนแล้วก็มีชุดแม่มดน่ารักน่ารักสวยๆนะคะทุกคนแล้วก็น้ำยา ให้สัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนมันมีเยอะเลยนะก็สามารถเข้ามาสุ่มกันในนี้ได้นะคะทุกคนนี่น่ารักมากๆแล้วก็ส่วนกิจกรรมเก่านะคะก็ยังมีอยู่นะทุกคนแล้วก็สามารถมาทำได้พอมีเวลาอยู่นั่นเองค่ะก็ต่อไปนะคะก็คือรายละเอียดกิจกรรมนะคะซึ่งก็จะบอกเล่าผ่านนะคะ NPC เป็นแม่มดกับน้องแมวดำนะคะทุกคนก็ใครที่ยังไม่มาอัปเดตกิจกรรมก็อย่าลืมเข้ามาอัปเดตกิจกรรมกันด้วยนะคะก็นี่เลยเนาะก็จะเป็นการเล่าผ่าน NPC เนาะเป็นรายละเอียดต่างๆนั่นเองเนาะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะมายังไงนะคะก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้เนาะเพราะว่าถ้าอัปเดตเนาะอัปเดตกิจกรรมก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเล่าผ่าน FC ต่อไปนะคะก็เป็นลานกิจกรรมตรงนี้เนาะเราก็มารับ quest นะคะ NPC แม่มดตรงนี้ได้เนาะแล้วก็เราสามารถนำเห็ดที่เราเก็บได้นะคะทั่วทุกแบบเนาะมาแลกกับน้องแมวเหมียวสีดำได้นะคะตรงนี้เลยนี้เดี๋ยวเราแลกเป็นตัวอย่างให้เนาะเห็ดแต่ละชนิดนะคะก็จะเป็นการแลกที่ เหมือนราคาแบบที่เราเห็ดเนาะแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะต่อไปก็นี่เลยห้อง เป็นห้องปรุงยานั่นเองเนาะเราก็สามารถเข้ามาในนี้ได้เลยนะคะตรง หมวกวิเศษนะคะ ในห้องปรุงยาเนาะก็จะมีตรงกลางเลยก็จะเป็นหม้อปรุงยาเนี่ยปรุงยาเวทมนต์นะคะแล้วก็สามารถเข้ามาปรุงได้เนาะนำวัตถุดิบนะคะจากการที่เราเก็บเห็ดนะคะ เข้ามาปรุงได้นะคะ ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาต่างๆเนาะก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆด้วย ก็เข้ามาปรุงกันได้นะคะตรงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น NPC เนาะ น้องพ่อมดน้อยนะคะ ก็เราสามารถนะคะซื้อน้ำยาเวทมนต์นะคะ ตรงนี้ได้เนาะก็แล้วแต่ที่เราจะชอบหรือว่าเลือกใช้กันได้นะคะ ตรงนี้เลยมีเยอะมาก เนาะก็เราสามารถเลือกใช้กันได้เนาะนี่นะคะ เยอะมากแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ เอฟเฟกต์แบบน่ารักมากๆในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างเห็ดที่เราเก็บมาได้เนาะคือมันมีหลายชนิดมากนะคะ ทุกคนก็เราก็สามารถเก็บแล้วก็ไปแลกได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ก็คือแมลงอีก2ชนิดเนาะก็คือเป็นผึ้งหัวใจกับ เป็น ผีเสื้อเนาะทุกคนก็เพิ่มได้นะคะ ทุกคนสามารถแลกเป็นเหรียญได้นะคะ ทุกคนแบบเยอะมากทุกคน แล้วก็กิจกรรมที่อัปเดตมาเพิ่มเติมอีกนะคะก็คือการ์ดเนาะซึ่งก็อัปเดตมาหลายวันแล้วแหละแต่เราก็ยังไม่ได้ลงทำคลิปนะคะ ก็มารวมคลิปเดียวกันเลยนะคะ ของรางวัลใหญ่เนาะก็จะเป็นแท่นรางวัลศิลปิน 2025 เนาะก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ส่วนร้านค้าเนาะก็จะเป็น มีทั้ง สินค้าเก่าแล้วก็สินค้าใหม่เนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูในร้านค้านี้ได้เนาะแล้วก็หรือว่าใครจะซื้อเป็นเหรียญก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็เป็นน้องนกฮูกเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะคะ ทุกคนก็เราสามารถสุ่มฟรีได้เนาะจากบัตรส้มนะคะ หรือว่าสุ่มเป็นเพชรก็ได้นะคะ ทุกคนก็เข้ามาสุ่มกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็มีของหลากหลายเลย แล้วก็ส่วนโรงผลิตที่เราไปดูเนาะก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ มีแต่เป็นของที่ผลิตเก่านั่นเองนะทุกคนก็ใครที่ อยากผลิตก็มาผลิตกันได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับที่เราได้หามาได้นั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน